ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัว mini drone นะครับ เป็นรุ่น cx-10w นะครับ ก็ตัวนี้มันจะไม่มีไม่มีตัวตัวบังคับมาให้นะครับ จะควบคุมผ่าน Smart Phone นะครับ เรามาดูกันนะครับ ภายในกล่องก็จะมีประกอบด้วยตัว drone นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี แล้วก็ใบพัดสำรองจำนวน สี่ ใบนะครับ แล้วก็ตัว User Manual หนึ่งเล่มนะครับ ก็ตัวใบสำรองเนี่ยจริงๆมันมันมันจะมีเบอร์อยู่นะครับ เวลาใส่ก็ดูนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราทำใบไหนหายก็ให้ใส่เบอร์นั้นไม่งั้นจะบินไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องดูทิศทางของใบนะครับนะครับ ก็ตัวจริงๆไม่ต้องตกใจนะครับ ใบมันจะเป็นสีขาวพอดีผมซื้อใบสำรองมา มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็เวลาบินจริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีสภาพที่ตกแล้วอะไรแล้วก็จะเยินหน่อย หรือว่าเวลาบินแล้วมันอาจจะหล่นนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ เอามาดูกันนะครับ เวลา เวลาใช้งานนะครับ ตัว mini drone ตัวนี้นะครับ มันจะมีกล้องในตัวกล้องเนี่ยขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีตัวเสาอากาศอยู่ด้านล่างนะครับ เหมือน mini drone ธรรมดานะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ สวิตช์ on off อยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ระยะเวลาการบินนะครับ ก็จะได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งรอบนะครับ มาดูกันนะครับ การควบคุมผ่านแอป Smart Phone นะครับ เมื่อเราเปิดนะครับ เปิดตัว drone แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นกระพริบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าที่ Smart Phone นะครับ เข้าที่ I iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ นะครับ เข้าไปโหลดแอปที่ชื่อ cx-10w นะครับ แล้วก็กดโหลด เอาอันแรกเนี่ยนะ อันที่เป็น Steve Chan นะครับ อันนี้เป็นตัวที่แนะนำมาจากกล่องนะครับ ก็โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะครับ อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะครับ ต่อมาเข้าที่ Setting นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็เลือกเป็น cx-10w นะครับ ก็กดเลือก พอกดเลือกเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ มันก็ยังกระพริบอยู่นะครับ ให้เราเข้าที่แอปนะครับ cx สิบ สิบ ดับเบิลยู นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย พอเรากด play นะครับ สังเกตนะครับ ไฟที่กระพริบนะครับ พอเรากด play ปั๊บ โอเค กระพริบค้าง แอล อี ดี ข้างบนติดนะครับ สถานะพร้อมนะครับ อันนี้ผมแจ้งนิดนึง พอเวลาแบตใกล้หมดนะครับ มันก็จะกระพริบรัวๆนะครับ เตือนนะครับ เอามาดูกันนะครับ วิธีควบคุมนะครับ ตัวนี้จะถ่ายรูปได้นะครับ ก็นะครับ ก็จะมีนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็กดถ่ายรูปแชะนะครับ อันนี้ snap ไว้ในเครื่องแล้ว หรือจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอได้นะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ ปึ๊บ พอถ่ายเป็นวิดีโอตัวที่สามก็จะเป็นตัวเรียกดูทั้งรูปทั้งวิดีโอนะครับ เราก็เรียกดูรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ ความละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลงความละเอียดให้ดูนะครับ ว่าประมาณไหน แล้วก็วิดีโอ นะครับ มันต้องรอโหลดเข้าเครื่องนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อย นะครับ ก็ดูเวลาห้าทุ่มครึ่งอ่า เป็นตัวนี้ นะครับ จะไม่มีเสียงนะครับ ก็จะมีแต่ภาพเดียว สภาพก็ประมาณนี้ นะความละเอียดเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ ว่าขนาดไหนยังไง นะครับ เอามาดูการเล่นกัน นะครับ ปกติวิธีบังคับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขึ้นลงนะครับ ควบคุมการขึ้นลงของ drone นะครับ นะครับ ตัวเร่งรอบนะครับ เร่งเร่งใบพัดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปรับชดเชยนะครับ นะครับ ซ้ายขวา พอปรับตรงตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ศูนย์กลางมันก็จะมีเสียงเตือนนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อันนี้ก็คงจะบินไม่น่าได้เยอะครับ เพราะว่าที่แคบนะครับ โดยปกติก่อนเล่นนะครับ ก็ทำการเซตศูนย์นะครับ calibrate สังเกตไฟที่ drone นะครับ มันก็จะกระพริบ รัวๆจนมันกระพริบติดค้าง อันนี้คือสถานะพร้อม นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น reverse joy นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิด touchpad นะครับ โดยปกติการเล่นผมจะใช้ตัว gravity บังคับนะครับ มันจะบังคับได้ง่ายกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวลองต่ำๆให้ดูนะครับว่าไง นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ จริงๆต้องถอยมานะครับ จะได้เห็น นะครับ นะครับ ที่แคบนะครับ พอขึ้นไปแล้วเนี่ย เราสามารถบิดได้นะครับ บิดซ้ายขวา นะครับ ดูมือผมนะครับ บิดซ้ายขวา อันนี้คือบิด ตัวมันนะครับ การบิดนี้ทำไงก็ อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดซ้าย บิดขวานะครับ บิดซ้าย นะครับ โอเค พอบินขึ้นนะครับ ถ้าต่ำๆเนี่ย มันก็จะประมาณ ประมาณนี้นะครับ ช่วงแรกที่มันยกตัวมันจะยากนิดนึง ถ้าขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นเลย นะครับ ลมมันแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ สาธิตวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใช้ไม่ยาก เดี๋ยวจะลงคลิปตัวที่ขึ้นที่สูง ก็อีกอย่างก็เวลาออกก็ปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส คือแนะนำแอปนะครับ เท่าที่ลองติดตั้งดูก็ให้ใช้ผ่าน iOS จะดีกว่า Android นะครับ Android ปุ่มมันไม่ค่อยไปนะครับ แล้วเวลาบินก็ปิดสัญญาณโทรศัพท์ด้วยครับ ใครโทรเข้ามาร่วงทันทีนะครับ ก็บอกไว้ก่อน ก็เวลาบินก็ตัวนี้ลองลองบินนะครับ ก็ได้ประมาณตึกห้าชั้นนะครับ ห้าชั้นได้อยู่ ขึ้นไปแนวดิ่งตรงๆนะครับ ก็ ก็ต้องมองแบบเพ่งๆหน่อยก็ ก็ได้นะครับ ก็เสียวๆอยู่ พอดีไม่ค่อยมีที่ว่างนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ ถ้ามี ก็ขอบคุณครับ มีอะไรแนะนำได้ครับผม จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ